เศรษฐกิจติดดิน เศรษฐกิจติดดิน ชำระดีมีโชค และธนาคารใกล้บ้าน วิธีกระตุ้นที่ “ตรงจุด” และ “ตรงใจ” เพื่อแก้หนี้ให้เกษตรกร เรื่อง สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์ ภาพกลุ่มชาวนากำลังดำนา ปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาที่อยู่คู่ครัวเรือนเกษตรกรไทยมาช้านาน สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วย อึ๊งภากรณ์ หรือที่เรียกสั้นๆว่า สถาบันวิจัยป๋วย จึงได้ร่วมมือกับพันธมิตรในการทำวิจัยภายใต้ โครงการสนามทดลองเพื่อแก้ไขหนี้สินเกษตรกรอย่างยั่งยืน เพื่อทำการศึกษาและทดสอบแนวทางแก้ไขหนี้สินเกษตรกรที่เหมาะสม และสามารถกระตุ้นให้เกิดการชำระหนี้ได้อย่างแท้จริง หนี้สินเกษตรกรก่อนแก้ไขต้องเข้าใจปัญหา ปัญหาหนี้สินของครัวเรือนเกษตรกรไทยมีลักษณะสำคัญคือหนี้สูง เพราะปัจจุบันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรไทยมีหนี้สินและมีมูลค่าเฉลี่ยสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือน ซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรกลุ่มอื่นๆของประเทศ หนี้หลายก้อน เกษตรกรไทยมีหนี้จากหลากหลายสถาบันการเงิน ทั้งที่อยู่ในระบบอย่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส ลิสซิ่ง สหกรณ์การเกษตร สถาบันการเงินชุมชนต่างๆ เช่น กองทุนหมู่บ้าน รวมไปถึงแหล่งเงินกู้นอกระบบ อย่างร้านค้าในชุมชน หรือยืมคนรู้จัก หนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสูงเกินศักยภาพยากจะปิดจบได้ หากมองกลับไปยาวๆ จะพบว่าหนี้สินของครัวเรือนเกษตรกรโตขึ้นทุกปี ทั้งจากหนี้ก้อนเดิมที่จ่ายเงินต้นไม่ได้ และหนี้ก้อนใหม่ที่กู้เพิ่ม เพื่อเพาะปลูกทำการเกษตรหากเทียบภาระหนี้กับรายได้หรือทรัพย์สิน ก็จะเห็นว่าครัวเรือนเกือบครึ่ง มีหนี้ที่สูงเกินกว่าศักยภาพที่จะจ่ายได้แล้ว จากข้อมูลสินเชื่อของธกส.ในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา สามารถแบ่งพฤติกรรมการจ่ายหนี้ของเกษตรกรไทยออกเป็น สาม กลุ่มได้แก่ หนึ่ง เกษตรกรที่ไม่มีปัญหาหนี้ กลุ่มที่สามารถจ่ายได้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้เกษตรกร สอง เกษตรกรที่มีปัญหาหนี้เรื้อรัง ครอบคลุมกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้เกษตรกร เพราะส่วนใหญ่จ่ายเพียงดอกเบี้ย ซึ่งจากการสร้างแบบจำลองเพื่อพยากรณ์ความสามารถในการปิดจบหนี้ ก็พบว่าหากยังคงจ่ายแค่ดอกเบี้ย จะมีครัวเรือนเกษตรกรกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ติดอยู่ในกับดักหนี้ และไม่สามารถปิดจบหนี้ได้ เชิงอรรถที่หนึ่ง สแกนเพื่ออ่านบทความ หนี้ข้ามรุ่นของเกษตรกรไทย จะมีเยอะแค่ไหนหากยังไม่มีแนวทางแก้ไขอย่างจริงจัง ภาพ คิว อาร์ Code จบเชิงอรรถ จนอาจกลายเป็นหนี้ข้ามรุ่นตกทอดไปสู่ลูกหลาน สาม เกษตรกรที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้มีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกหนี้เกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากรายได้ที่ไม่เพียงพอและไม่แน่นอน รวมทั้งการไม่มีวินัยและความรู้ในการบริหารจัดการเงินของลูกหนี้ ปัญหาหนี้สินของครัวเรือนเกษตรกรไทยมีลักษณะสำคัญคือ หนี้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรไทยมีหนี้สินและมีมูลค่าเฉลี่ยสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือน หนี้หลายก้อน มีหนี้จากหลากหลายสถาบันการเงิน ทั้งที่อยู่ในระบบอย่างธนาคาร รวมไปถึงแหล่งเงินกู้นอกระบบอย่างร้านค้าในชุมชน หรือยืมคนรู้จัก หนี้เพิ่มขึ้น หนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสูงเกินศักยภาพยากจะปิดจบได้ ทั้งจากหนี้ก้อนเดิมที่จ่ายเงินต้นไม่ได้ และหนี้ก้อนใหม่ที่กู้เพิ่ม เพื่อเพาะปลูกทำการเกษตร ภาพกลุ่มคนนั่งพูดคุยกันบริเวณศาลา มีข้อความทีมงานสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป๋วยอึ๊งภากรณ์ ลงพื้นที่เก็บข้อมูลและรับฟังปัญหาหนี้สินของเกษตรกรจังหวัดสงขลา สามต้นตอก่อปัญหาพาเกษตรกรติดกับดักหนี้ ปัญหาสำคัญที่พาเกษตรกรไทยเข้าสู่วังวนของหนี้คือ หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจการเงินของครัวเรือนเกษตรกร เพราะครัวเรือนเกษตรกรมักมีรายได้น้อย จากปัญหาเชิงโครงสร้างในภาคการเกษตร และยังมีรายได้ไม่สม่ำเสมอ ขึ้นอยู่กับฤดูการเพาะปลูก จึงทำให้มีปัญหาสภาพคล่องในบางช่วง อีกทั้งยังมีรายได้ไม่แน่นอน เพราะต้องเผชิญกับความเสี่ยง ทั้งจากภัยธรรมชาติ และความไม่แน่นอนของราคาผลผลิต เมื่อปัญหาดังกล่าวผนวกกับการขาดทักษะในการบริหารจัดการเงิน หรือการที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องมือทางการเงินต่างๆได้ จึงทำให้ครัวเรือนต้องพึ่งพิงสินเชื่อเป็นตัวช่วยสำคัญในการดำรงชีวิต สอง ระบบการเงินฐานรากที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการไม่มีฐานข้อมูลกลาง ทำให้สถาบันการเงินไม่เห็นภาระหนี้ทั้งหมดที่มีอยู่กับสถาบันการเงินอื่น โดยเฉพาะสถาบันการเงินชุมชน หรือสถาบันการเงินนอกระบบอื่นๆ เกษตรกรจึงก่อหนี้เกินศักยภาพ อีกทั้งสถาบันการเงินยังขาดกลไกจูงใจให้ชำระหนี้ ยกตัวอย่างเช่น บางสถาบันการเงินมีนโยบายช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านการผ่อนปรนเงื่อนไขการชำระหนี้ ซึ่งทำให้ลูกหนี้ที่ชำระเพียงดอกเบี้ยยังคงเป็นลูกค้าชั้นดีอยู่ แม้จะไม่ได้ชำระเงินต้นเลยก็ตาม หรือบางสถาบันการเงินมีนโยบายไม่ยึดสินทรัพย์ค้ำประกัน แม้ลูกหนี้จะไม่ชำระหนี้ นอกจากนี้ยังขาดเครื่องมือที่ช่วยสร้างเสริมวินัยให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ตามบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปของรายได้ทำให้เกษตรกรไม่สามารถสะสมรายได้ที่ทยอยเข้ามาระหว่างปีเพื่อจ่ายหนี้ที่มีงวดชำระเป็นรายปีได้ ดังนั้นเมื่อเกษตรกรเข้ามาพึ่งพิงสินเชื่อ จึงนำมาสู่ปัญหาก่อหนี้แล้วไม่สามารถหรือไม่ยอมชำระหนี้ เชิงอรรถที่สอง สแกนเพื่ออ่านบทความกับดักหนี้กับการพัฒนาเศรษฐกิจการเงินครัวเรือนฐานราก ภาพ คิว อาร์ Code จบเชิงอรรถ สาม นโยบายช่วยเหลือของภาครัฐ หากมองย้อนกลับไปในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา นโยบายช่วยเหลือของรัฐส่วนใหญ่ เน้นการช่วยบรรเทาปัญหาในระยะสั้น และมักอยู่ในรูปแบบของการพักหนี้ ซึ่งทำในวงกว้างและต่อเนื่องถึง สิบสาม นโยบายใหญ่ เชิงอรรถที่สาม นโยบายช่วยเหลือของรัฐได้แก่ หนึ่ง พักหนี้ สาม จังหวัดภาคใต้ สอง พักหนี้กลุ่ม เอ็น พี แอล สาม พักหนี้กลุ่ม Non เอ็น พี แอล สี่ พักหนี้ภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้า พักหนี้น้ำท่วม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หก พักหนี้ผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ็ด พักหนี้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แปด พักหนี้ผู้ปลูกผลไม้ เก้า พักหนี้เกษตรกรผู้มีรายได้น้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบ พักหนี้เกษตรประชารัฐ สิบเอ็ด พักหนี้น้ำท่วม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบสอง พักหนี้ภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สิบสาม พักหนี้โควิด สิบเก้า ทั้งระบบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบเชิงอรรถ ทำให้มีเกษตรกรกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้าร่วมโครงการพักหนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ ปี ผลจากการวิจัยเชิงลึกแสดงให้เห็นว่า นโยบายของรัฐในลักษณะนี้ทำให้ครัวเรือนสะสมหนี้มากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะชำระหนี้ไม่ได้สูงขึ้น ที่สำคัญยังทำให้ครัวเรือนไม่เกิดการปรับตัว และต้องพึ่งพิงความช่วยเหลือจากภาครัฐเพิ่มขึ้น ทั้งยังไม่ส่งผลต่อการลงทุนเพื่อฟื้นฟูศักยภาพด้วย เชิงอรรถที่สี่ สแกนเพื่ออ่านบทความ ถอดบทเรียนมาตรการพักหนี้ เกษตรกรไทย ช่วยเกษตรกรไทยได้จริงหรือ ภาพ คิว อาร์ Code จบเชิงอรรถ ดังนั้นทั้งสามปัญหาทั้งจากสภาพเศรษฐกิจการเงินของครัวเรือนเอง ความไม่มีประสิทธิภาพของระบบการเงินฐานราก และการเน้นผลระยะสั้นของนโยบายรัฐ อาจนำไปสู่วงจรกับดักหนี้ และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในที่สุด สาม ต้นตอก่อปัญหาพาเกษตรกรติดกับดักหนี้ หนึ่ง ปัญหาการเงินของเกษตรกร รายได้น้อย รายได้ไม่แน่นอน สอง ระบบการเงินฐานรากที่ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีฐานข้อมูลรวมที่เห็นภาพรวมภาระหนี้ทั้งหมดของเกษตรกร ขาดกลไกจูงใจให้เกษตรกรชำระหนี้ ขาดเครื่องมือเสริมสร้างวินัยทางการเงินให้เกษตรกร ภาพการ์ตูน เด็กผู้หญิงถือกระปุกออมสิน กล่องเปล่า มีกระดาษเด็ดติดอยู่ด้านข้าง อาคารที่มีธงติดอยู่บนหลังคา สาม การช่วยเหลือของภาครัฐ ส่วนใหญ่เป็นมาตรการบรรเทาปัญหาระยะสั้น ขาดการลงทุนที่ช่วยเพิ่มศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันของภาคการเกษตร สถาบันการเงินยังไม่มีฐานข้อมูลกลาง เกษตรกรจึงก่อหนี้เกินศักยภาพ ปลดล็อกเกษตรกรจากกับดักหนี้ผ่านโครงการสนามทดลองเพื่อแก้ไขหนี้สินเกษตรกรอย่างยั่งยืน สถาบันวิจัยป๋วย ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.และ ธกส.ได้ร่วมมือกันจัดทำโครงการสนามทดลองเพื่อแก้ไขหนี้สินเกษตรกรอย่างยั่งยืน เพื่อทดลองและนำผลเชิงประจักษ์ที่ได้ไปผลักดันและขยายผลในวงกว้าง ตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละองค์กร โดยมีสถาบันวิจัยป๋วยเป็นตัวกลางในการออกแบบโครงการวิจัย และเชื่อมโยงด้านนโยบาย ตลอดจนประสานกับนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาทั้งในพื้นที่และในต่างประเทศ โครงการนี้มุ่งทำความเข้าใจและออกแบบแนวทางที่จะช่วยปลดล็อกสามต้นตอหลักของกับดักหนี้ เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถชำระและลดหนี้ได้ในระยะยาว และยังสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการเงินฐานราก การสร้างแรงจูงใจและวินัยให้เกษตรกรชำระหนี้ตามศักยภาพ และการพิจารณาบทบาทและความสำคัญของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลัก ไม่ว่าจะเป็นนโยบายรัฐ สถาบันการเงิน เกษตรกร และลูกหนี้ เพื่อใช้วางแผนและผลักดันความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นจริง เป้าหมายของงานวิจัยนี้แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มหลัก ได้แก่ หนึ่ง การสร้างและใช้ข้อมูลที่สะท้อนปัญหา ศักยภาพ และพฤติกรรมเกษตรกร สอง การหาแนวทางแก้หนี้เก่าให้เกษตรกรสามารถลดและปลดหนี้ได้ในระยะยาว สาม การหาแนวทางให้สถาบันการเงินปล่อยหนี้ใหม่ให้ยั่งยืน สี่ การหาแนวทางสร้างเสริมความรู้ทางการเงิน และ ห้า การหาแนวทางประสานการแก้หนี้กับการสร้างรายได้และนโยบายของภาครัฐ การวิจัยนี้จะมีการผสมผสานทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลและนโยบายในระดับสถาบันการเงิน เพื่อทำความเข้าใจภาพใหญ่ของหนี้เกษตรกร ร่วมกับการเก็บข้อมูลและทำวิจัยภาคสนามกับเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อทำความเข้าใจปัญหา พฤติกรรม และความแตกต่างในแต่ละพื้นที่ ภาพกลุ่มคนนั่งอยู่กับพื้นกระเบื้อง ในมือถือกระดาษชูขึ้นมา มีข้อความเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการชำระดีมีโชค ภาพกลุ่มคนในศาลา มีทั้งนั่งและยืน กำลังต่อคิวกัน โดยมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนั่งอยู่ด้านหน้า มีข้อความ ธกส.ลงพื้นที่ไปรับชำระหนี้ให้เกษตรกร ตามมาตรการธนาคารใกล้บ้าน การทดลองกระตุ้นการชำระหนี้ที่ “ตรงจุด” และ “ตรงใจ” หนึ่งในงานวิจัยสำคัญของโครงการนี้คือการลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจอุปสรรคในการชำระหนี้ของครัวเรือนเกษตรกร และทดลองกลไกตามหลักการของบริการทางการเงินสำหรับประชาชนรายย่อย หรือที่เรียกว่า Microfinance ที่สามารถช่วยลดอุปสรรคและกระตุ้นการชำระหนี้ได้ เพื่อให้สถาบันการเงินลองนำมาปรับใช้ ตลอดจนกำหนดกลไกที่มีประสิทธิผลสูงสุด แต่มีต้นทุนต่ำที่สุด เพื่อให้สถาบันการเงินนำไปขยายผล ปัจจุบันครัวเรือนเกษตรกรไทยไม่ได้พึ่งรายได้จากภาคเกษตรตามฤดูกาลเพียงอย่างเดียว โดยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากแหล่งนอกภาคเกษตร เช่น รับจ้าง ทำธุรกิจ หรือเงินโอนจากลูกหลาน และมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอมากขึ้น แต่เมื่องวดชำระหนี้เป็นรายปี เงินที่ได้มารายเดือนก็ไม่ถูกนำไปชำระหนี้ และมักหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่อาจไม่จำเป็น แต่ครัวเรือนมองว่ามีผลตอบแทนหรือมีประโยชน์มากกว่า เช่น การซื้อลอตเตอรี่ การเข้าสังคม รวมถึงสถาบันการเงินเองก็ไม่ได้มีเครื่องมือที่จะช่วยสร้างวินัยให้เกษตรกร สะสมเงินก้อนเพื่อไปชำระหนี้ตามงวดได้ นอกจากนั้นอีกอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เกษตรกรบางส่วนไม่ชำระหนี้ คือการเดินทางไปที่สาขาธนาคารมีต้นทุนสูง ทำให้รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่จะไปชำระหนี้หากมีเงินเหลือไม่มาก ฉะนั้นสถาบันวิจัยป๋วยจึงร่วมกับธกส.ในการออกแบบมาตรการที่ช่วยจูงใจให้เกษตรกรชำระหนี้ดังนี้ ชำระดีมีโชค เป็นมาตรการที่มุ่งสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรนำเงินมาชำระหนี้ก่อนนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่ไม่จำเป็น เพราะทุกๆ หนึ่งพัน บาทที่ชำระหนี้ ลูกหนี้จะได้สิทธิในการลุ้นรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ คูปองเงินสด เพื่อให้นำไปใช้หนี้ ซึ่งดีกว่าการไปซื้อลอตเตอรี่เพราะเงินไม่หาย และแถมได้ชำระหนี้ด้วย โดยจะมีการจับรางวัลบ่อยๆ เพื่อกระตุ้นให้ลูกหนี้นำเงินมาชำระหนี้ทุกครั้งเมื่อมีรายได้เข้ามา อีกทั้งลูกหนี้ที่สามารถชำระไปถึงเงินต้น ก็จะได้รับสิทธิลุ้นรางวัลเพิ่มขึ้นด้วย จุดเด่นของมาตรการนี้คือใช้ต้นทุนจำกัดและคงที่ และอาจสามารถจูงใจลูกหนี้ให้ชำระหนี้ได้เป็นจำนวนมาก โดยธกส.ได้ออกมาตรการนี้ไปในวงกว้าง ตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ขนานกับการทำวิจัยด้วยวิธีทดลองแบบสุ่ม และมีกลุ่มควบคุม Randomized Control Trial อาร์ ที ซี ใน เก้าสิบหก สาขานำร่องของธกส.ใน สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศ โดยจะมีทั้งกลุ่มที่มีการประชาสัมพันธ์มาตรการอย่างเข้มข้น และกลุ่มที่ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบประสิทธิผลและวัดผลของมาตรการ ธนาคารใกล้บ้าน โดยให้ธกส.สาขานำร่องออกไปรับชำระหนี้ถึงในหมู่บ้านทุกเดือน เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้เกษตรกร ทำให้สามารถชำระหนี้ได้ง่ายขึ้น และมีต้นทุนลดลง ซึ่งทำให้เกษตรกรไม่ต้องสะสมเป็นเงินก้อนใหญ่ เพื่อรอไปชำระเป็นรายปีและจ่ายหนี้ได้ถี่ขึ้น ทั้งนี้จากการทดสอบในช่วงเดือนแรกๆพบว่ามาตรการชำระดีมีโชคและธนาคารใกล้บ้านสามารถกระตุ้นให้ครัวเรือนกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชำระหนี้ได้มากขึ้น หรือบ่อยขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ในระยะข้างหน้ายังมีแผนจะทดลองเพิ่มการให้ความรู้ในการบริหารจัดการเงินผ่านหมอหนี้ชุมชนเพิ่มเติม ก่อนที่จะนำไปวิเคราะห์เพื่อสรุปผลการศึกษาในภาพรวมของโครงการภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป มาตรการชำระดีมีโชคและธนาคารใกล้บ้านสามารถกระตุ้นให้ครัวเรือนกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชำระหนี้ได้มากขึ้น เสียงสะท้อนจากเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ภาคกลาง ฉะเชิงเทรา คุณแปลงยองรำ อาชีพเกษตรกร ทำนาและปลูกผัก ภาพคุณแปลงยองรำ กำลังยิ้ม เรามีเงินน้อยต้องนั่งรถไป เงินไม่พอก็เลยไม่ไป ดีที่เขามาทุกเดือน เรามีน้อยก็ส่งน้อย มีเยอะก็ส่งเยอะแต่ก็ต้องประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย เพราะเป้าหมายอยากจ่ายทุกเดือน ภาคเหนือ เชียงใหม่ คุณอัญชลาเจียวท่าไม้ อาชีพเกษตรกรและค้าขาย ภาพคุณอัญชลาเจียวท่าไม้กำลังยิ้ม โครงการนี้ช่วยกระตุ้นให้ตื่นตัวขึ้นเยอะ แม่อายุมากแล้วอยากจะหมดหนี้ แต่ค้าขายทำเกษตรก็ไม่ค่อยดี ตอนนี้มีน้อยก็ผ่อนน้อยได้ อยากหมดหนี้ในสามปี ภาคใต้ หาดใหญ่ คุณสมมาตรย่องเซา อาชีพเกษตรกร ปลูกปาล์มยาง ภาพคุณสมมาตรย่องเซากำลังพูด ช่วงพักหนี้เป็นโอกาสทอง ไม่มีดอกเบี้ย แต่ถ้าจ่ายได้เขาก็จะเอาเงินไปตัดต้น ก็จะหมดหนี้เร็ว และเหมือนได้โชคสองชั้น จ่ายหนี้ หนึ่งพัน บาท ได้สิทธิ์จับฉลากหนึ่งครั้ง ใครส่งเยอะก็ได้ลุ้นเยอะ ล่าสุดได้ สามสิบสาม ใบ ภาคอีสาน ขอนแก่น คุณบุญมีชนะบุญ อาชีพเกษตรกรและกำนัน ภาพคุณบุญมีชนะบุญ ชาวบ้านส่วนมากไม่มีเวลาไปธนาคาร ต้องไปไร่ไปนา พอธกส.มาทุกเดือนก็ได้ใกล้ชิด และคนชอบซื้อหวยเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ชำระดีมีโชค ถือว่าสุดยอดมาก ปล่อยหนี้ใหม่อย่างไรให้ยั่งยืน ภายใต้โครงการวิจัยนี้ ยังพยายามที่จะช่วยสถาบันการเงิน ในการตอบโจทย์เรื่องการปล่อยหนี้ใหม่อย่างยั่งยืน ผ่านงานวิจัย สาม เรื่อง ได้แก่ หนึ่ง การใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรช่วยสะท้อนความเสี่ยงของเกษตรกรแต่ละราย Credit Scoring เพื่อให้สถาบันการเงินสามารถนำไปเป็นแนวทางในการให้สินเชื่อตามศักยภาพและความเสี่ยงของลูกหนี้ได้ และสามารถรับมือกับผลกระทบจาก Megatrends เช่น ภาวะโลกร้อน Climate Change และการเข้าสู่สังคมสูงวัยต่อความเสี่ยงเครดิตของลูกหนี้เกษตรกรได้ดีขึ้น สอง การศึกษาผลกระทบของภัยพิบัติทางธรรมชาติต่อความสามารถในการชำระหนี้ของเกษตรกร เพื่อนำมาออกแบบและทดลองกลไกการประกันสินเชื่อหมุนเวียนที่เกษตรกรกู้ทุกปี ซึ่งข้อมูลที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสามารถในการชำระหนี้ของเกษตรกร ซึ่งกลไกการประกันสินเชื่อจะเป็นกลไกตลาดที่อาจทดแทนมาตรการพักหนี้ของภาครัฐในระยะยาวได้ สาม การศึกษากลไกการทำงานและคุณภาพของสินเชื่อที่มีการค้ำประกันกลุ่ม ซึ่งมีการใช้อย่างกว้างขวาง ครอบคลุมเกษตรกรกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทย แต่มีอัตราการชำระคืนต่ำที่สุด ต่ำกว่าสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน เพื่อชี้เป้าให้สถาบันการเงินทบทวน และออกแบบกลไกที่เหมาะสมต่อไป ทั้งนี้สถาบันวิจัยป๋วยยังอยู่ระหว่างการวิจัย ซึ่งหากมีผลการศึกษาและข้อเสนอแนะที่ชัดเจนแล้ว ก็จะนำมาเล่ากันต่อไป การใช้ประโยชน์ฐานข้อมูลเพื่อแก้หนี้และประเมินความเสี่ยงของครัวเรือนเกษตรกร ประเทศไทยมีฐานข้อมูลเกษตรกรที่ถูกเก็บอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมอยู่หลายฐาน เพียงแต่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากนัก สถาบันวิจัยป๋วยจึงได้ร่วมมือกับ สิบสี่ หน่วยงานรัฐ เพื่อต่อยอดการใช้ประโยชน์ โดยการเชื่อมโยงข้อมูลในระดับครัวเรือน เพื่อสะท้อน หนึ่ง ปัญหาหนี้สินในภาพรวมของครัวเรือน จากข้อมูลของธกส กองทุนหมู่บ้าน และสหกรณ์การเกษตร สอง ศักยภาพของครัวเรือน ทั้งจากในและนอกภาคเกษตร เช่น ข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ปศุสัตว์ และประมง ข้อมูลการจดทะเบียนการค้า และการทำเกษตรคุณภาพสูง การเข้าร่วมโครงการภาครัฐ ข้อมูลศักยภาพเชิงพื้นที่ ข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน ข้อมูลทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อมูลเงินโอนเข้าบัญชีธนาคาร และ สาม ความเสี่ยงของครัวเรือน ทั้งจากราคาผลผลิต ภัยพิบัติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อนำข้อมูลทั้งสามมิติมาเชื่อมโยงกับรายได้ครัวเรือน จะทำให้สถาบันการเงิน สามารถเข้าใจความเสี่ยงที่แท้จริงของลูกหนี้ และสามารถปล่อยกู้ให้ตรงศักยภาพได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เข้าใจปัญหาและแยกแยะกลุ่มลูกหนี้ เพื่อออกแบบแนวทางแก้หนี้ให้ตรงจุดมากขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น หากเราพิจารณาลูกหนี้เกษตรกรที่เป็นหนี้เรื้อรังกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะพบว่ามีลูกหนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดศักยภาพในการชำระไปถึงเงินต้น ซึ่งก้าวแรกในการปลดหนี้ของลูกหนี้กลุ่มนี้ คือการปรับโครงสร้างหนี้ให้เหมาะสมกับศักยภาพ อย่างไรก็ดีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ครัวเรือน โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุมากและมีหนี้ก้อนใหญ่ มักสร้างต้นทุนให้กับสถาบันการเงิน ทีมวิจัยจึงมีแผนจะใช้ข้อมูลนี้ เพื่อสะท้อนให้สถาบันการเงิน เห็นถึงต้นทุนและประโยชน์ของการปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้แต่ละกลุ่ม เพื่อช่วยในการออกแบบนโยบาย รวมถึงช่วยให้สถาบันการเงิน สามารถปรับโครงสร้างหนี้ให้ตรงศักยภาพของลูกหนี้มากขึ้นด้วย อีกประเด็นที่สำคัญคือ ข้อมูลช่วยสะท้อนให้เห็นว่า มาตรการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ควรทำแบบปูพรม เพราะแท้จริงแล้ว ลูกหนี้เรื้อรังอีกเกือบครึ่ง มีศักยภาพในการชำระหนี้ให้ถึงเงินต้นได้ โดยไม่ต้องปรับโครงสร้างหนี้ แต่อาจขาดแรงจูงใจ หรือมีอุปสรรคที่ทำให้ไม่นำเงินมาชำระหนี้ฉะนั้นลูกหนี้กลุ่มนี้จึงอาจเป็นกลุ่มแรกๆที่สถาบันการเงินจะช่วยแก้หนี้ได้ก่อน ด้วยมาตรการกระตุ้นให้ชำระหนี้ที่มีต้นทุนไม่มากนัก บทบาทภาครัฐในการแก้หนี้เกษตรกรอย่างยั่งยืน งานวิจัยของเราที่ศึกษาผลกระทบของมาตรการนโยบายพักหนี้ใน แปด ปีที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นว่า นโยบายพักหนี้ที่ทำในวงกว้าง ต่อเนื่อง ยาวนาน และไม่มีเงื่อนไขการสร้างวินัยในการชำระหนี้ไม่อาจใช้เป็นเครื่องมือหลักในการแก้ปัญหาให้ลูกหนี้เกษตรกรในกลุ่มต่างๆ ได้อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน หากต้องทำนโยบายพักหนี้ควรเป็นมาตรการระยะสั้น ตรงจุด และทำในวงจำกัด สำหรับลูกหนี้ที่ประสบปัญหาการชำระหนี้ชั่วคราว ภาครัฐควรเน้นการสร้างกลไก เพื่อจูงใจให้ลูกหนี้ยังรักษาวินัยในการชำระหนี้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ควรสนับสนุนการพึ่งพิงการพักหนี้ให้เป็นเครื่องมือหลักในการช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงให้เกษตรกร เพื่อไม่ให้กลายเป็นแรงจูงใจให้ลูกหนี้หยุดชำระหนี้ทั้งที่ยังสามารถชำระไหว Moral Hazard นอกจากนี้ภาครัฐยังสามารถมีบทบาทสำคัญในการช่วยเกษตรกรแก้หนี้ โดยการดำเนินมาตรการเพื่อช่วยลดภาระหนี้ของลูกหนี้เรื้อรังที่ขาดศักยภาพซึ่งสถาบันการเงินอาจไม่สามารถช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้ เพราะมีต้นทุนค่อนข้างสูง ตลอดจนการสร้างเสริมศักยภาพและภูมิคุ้มกัน ให้ครัวเรือนเกษตรกร สามารถชำระหนี้ได้ไม่สะดุด และลดการพึ่งพิงสินเชื่อในอนาคต ควบคู่กับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ฐานข้อมูลลูกหนี้ และที่สำคัญคือการสื่อสารนโยบายของภาครัฐและสถาบันการเงิน ให้เกษตรกรได้รับทราบและเข้าใจอย่างทั่วถึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ควรต้องเร่งดำเนินการก่อนเป็นลำดับแรกๆ